สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.นะคะได้สนับสนุนทุนแก่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาลัยรัตภูมิได้ดำเนินโครงการการจัดการองค์ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรแม่นยำสู่ระบบสมาร์ทฟาร์มเพาะเห็ดอัจฉริยะช่วยวิสาหกิจชุมชนบ้านปลายละหารอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาด้วยการเพาะเห็ดนางฟ้าด้วยเทคโนโลยี IoT การจัดการฟาร์มและผลผลิตอย่างมีประสิทธิภาพโดยเรื่องนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์วันประชานวลสร้อยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาลัยรัตภูมิในฐานะที่เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยได้เปิดเผยว่าได้ถ่ายทอดและติดตั้งเทคโนโลยีเกษตรแบบแม่นยำคือในเรื่องของระบบฟาร์มเพาะเห็ดอัจฉริยะหรือสมาร์ทฟาร์มให้กับกลุ่มผู้เพาะเห็ดในชุมชนบ้านปลายละหารและกลุ่มเครือข่ายอื่นที่สนใจโดยทดลองกับการเพาะเห็ดนางฟ้าโดยเริ่มต้นจากการออกแบบโรงเรือนเพาะเห็ดให้มีความสอดคล้องกับระบบที่จะติดตั้งมีการพัฒนาแอปพลิเคชันหรือที่เรียกว่าระบบ IoT เพื่อใช้ควบคุมการทำงานใน 2 โหมด คือโหมดการสั่งการโดยผู้ใช้งานและแบบอัตโนมัติเพื่อควบคุมการเปิดปิดระบบไฟฟ้าระบบพ่นหมอกระบบสปริงเกอร์หลังคาระบบพัดลมและระบบรดน้ำบนพื้นภายในโรงเรือนเพาะเห็ดโดยจะมีเซ็นเซอร์ที่คอยวัดอุณหภูมิความชื้นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และความเข้มแสงพร้อมทั้งนำเสนอเป็นกราฟข้อมูลในการที่จะควบคุมดูการทำงานและวิเคราะห์สภาวะที่เหมาะสมในการเพาะเห็ดซึ่งระบบจะบ่งบอกช่วงเวลาการเก็บเห็ดการพ่นหมอกและการให้น้ำบนพื้นได้โดยที่ผู้ใช้งานสามารถดูการทำงานต่างๆได้ผ่านการแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชัน LINE ในทุกๆ 1 ชั่วโมงอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีดังกล่าวปัจจุบันอยู่ในขั้นของการพัฒนาทางด้านของเทคนิคเพิ่มเติมโดยขณะนี้ผู้วิจัยได้เดินหน้าต่อยอดด้วยการนำไปทดลองกับการเพาะเห็ดหลินจือด้วยการเพิ่มกล้องวงจรปิดและส่วนอื่นๆเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเทคโนโลยีซึ่งก็คาดหวังว่าจะสามารถนำไปใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นทั้งในด้านของการติดตั้งแล้วก็การใช้งานให้มีเสถียรภาพที่สูงขึ้นและเกิดปัญหาน้อยที่สุด